เจ้าคณะใหญ่
เป็นการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะ
เรียกวันนี้ก่อน เดี๋ยว
ของวัดสนามในนะคะจังหวัด
นิมนต์ปานะ เจ้าคณะถวาย
นนทบุรีค่ะ
พระเดชพระคุณหน่อยเจ้าคุณ
หลวงพ่อเทียนนะคะ
นิมนต์
เดี๋ยวเรามาดูนะคะ
เพราะมัน
ตั้งแต่ท่าที่ 1นะคะ
อ่ะ ดี
ท่าที่1ถึงท่า 15
ครับได้ ครับได้ ช้าๆนะให้เขาอ่านตัวหนังสือได้ช้าๆจับภาพไปให้อ่านได้ เรื่องถวายหนังสือเอาเนี่ย เห็นยากไหม
หลวงพ่อเทียนนะคะ
แต่ก็ขออนุโมทนาสาธุกับคุณโยมที่มีจิตศรัทธา
เดี๋ยวเรามาดูตั้งแต่ท่าที่ 1 นะคะ
ได้ร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้อาโยมเอาไป 1,000 บาทเลย
ท่าที่1เป็นท่าเริ่มต้นนะคะ
ก็ขอประกาศอนุโมทนาสาธุ
เอาต้นดำ โยมผู้ชายมาถวายหนังสือ เอาเลย อันนี้เก็บไปที่วัดนะให้เขา
ท่าที่ 2นะคะ
ทำนะ
โอเค
ไปท่าที่3นะคะ ท่าที่4ค่ะ สี่ ท่าที่4ไปเป็นท่าที่5นะคะ
เศษสตางค์เหรียญใส่ตู้บริจาคกันไว้ได้นะโยมนะ เดินผ่านไปผ่านมาขอเศษสตังค์เหรียญพระคนละ1
ท่าที่ 7 นะคะ
บาท ใส่ตู้บริจาคกันไว้ตรงนี้ ทำบุญกันง่ายๆสบายสบายสไตล์เหรียญเหรียญนะโยมนะ ทำบุญกันแล้วก็ไปฝึก นะความรู้สึกตัว กับทางวัดสนามในอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี เต็นท์ติดกันนี่ นะฝึกรู้สติ
หนังสืออะไรท่านไปเนี่ย
รู้ตัว
หนังสือไปถวายท่านเล่มหนึ่งดิ
ท่าที่ 8 นะคะ
นะฝึกการรู้สติฝึกการรู้สึกตัวกับทางวัดสนามใน
รู้สึกตัวนะ ทุกมือนี่แหละ
เป็นการ เจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะ
นะเพราะแต่ละที่
ของหลวงพ่อเทียนนะคะวัดสนามใน
แต่ละแห่ง
อันนี้เป็นท่าที่ 8
นะมีความถนัดกันคนละอย่าง อย่างอาตมานี่ถนัดพูดถนัดเทศ สวดเสียงเพราะที่สุดในประเทศไทย นะถนัดกันคนละอย่างบางท่านบางรูป ก็ถนัดเป็นเกจิรดน้ำหมากอาบน้ำมนต์
ไปท่าที่ 9 นะคะ
นะบางที่ก็ถนัดวิปัสสนากรรมฐาน นะบางที่ก็ถนัด ร่ำเรียนศึกษาหาความรู้จนจบด็อกเตอร์ นะแต่ละที่แต่ละ แห่งแต่ละความถนัดนั้นไม่เหมือนกัน
ท่าที่ 10นะคะ
นะพระแต่ละรูปแต่ละองค์ก็มีความถนัดต่างกัน เหมือนกับสมัยครั้งพุทธกาลมีเอตทัคคะ ทางด้านใด นะอย่างเช่นพระศิวลี ก็มีเอตทัคคะทางด้านลาภสักการะมากมาย นะ แต่ละผู้แต่ละรูปแต่ละองค์นั้นก็ถนัดมีความถนัดแตกต่างกันไป
ท่าที่ 11นะคะ
นะเศษสตังเหรียญเศษสตังแบงค์ใต้
สนใจอยากจะ
กระโปรงกระเป๋าโยมใส่ตู้บริจาคกันไว้ได้นะโยมนะ
ทำพิธีปฏิบัติไหม
สร้างพระประจำวันเกิด
ทีนี้ จะแนะวิธีปฏิบัติ
ทั้ง 9 รูป9 องค์
เป็น ลงมือทำเลยนะ
ถวาย9วัด9จังหวัดก็ขออนุโมทนาสาธุการ กับคุณโยมผู้มีจิตศรัทธาใส่ตู้ได้เสียบไม้ได้อ่ะ เอาไป 1,000 บาทเลย
ที่นี่เป็นครั้งแรกใน สนามหลวง ตั้งแต่
เรียนเชิญเจริญพรนะโยมนะเรียนเชิญทางนี้ได้เลยจ้า
แต่ที่นี่เพิ่งจะมาตั้งเป็นปีแรก ทุกปีไม่เคยมาเพิ่งจะมาเป็นปีแรก
ไปท่าที่13นะคะ
เห็นว่าปีนี้เป็นปีสำคัญเลย ก็เลยเอา ยกวัดออกมานอกวัด ให้คนมาผ่านไปผ่านมามาสวดมนต์ มาทำพิธีปฏิบัติที่บ้าน
เป็น <laughs>
สี่กัน
<laughs> ภาพที่14ค่ะ
อาจจะปฏิบัติก็ให้อาจารย์ท่านแนะนำให้ นั่งเก้าอี้ก็ได้ โอเคครับ
เดี๋ยวเข้าไปที่วัด
ได้ดี ดีก็ได้ นะจะทำได้เต็มที่
ภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพที่15ค่ะ
ดูทั่วหมดหรือยัง
ยังเลยฮะเดิน
ดูแล้วนะคะสามารถนำไปฝึกได้นะคะฝึกสตินะคะเป็นอุบายวิธีการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนะคะของหลวงพ่อเทียนนะคะ
โยม
วัดสนามในค่ะ
ทำหนังสือนะโยม
สุจริตังจเลถ้าเรายกมือเนี่ยเราจะเห็นกระแสพุ่งออก ตรงกลางลิ้นปี่ก็กระเพื่อมตามไปด้วยแต่ที่ผ่านมาเราจะสวดแค่ดูตรงนี้อย่างเดียวแต่ตรงเนี้ยเราจะสวดไปตาก็สวดไปแต่ใจเราข้างในมันก็เราก็ดูไตรลักษณ์ด้วย จะเป็นการเจริญมรรคคู่คือสมถะกับวิปัสสนาเดินคู่กันไป อันนี้ผมกำลังค้นคว้าอยู่เพราะเพิ่งเริ่มค้นคว้าอยู่ประมาณไม่นานนะ ไม่มีจะอ๋อในซีดีอันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับไม่เป็นไรไม่ว่าจะสวดบทไหนกันละครับที่เป็นการสวดมนต์พุทธคุณเนี่ย ให้นิ่งลงสักครู่หนึ่งเจริญจิตภาวนาภายในก่อนแล้วค่อยสวด เราสวด1 ชั่วโมงเราเจริญกรรมฐาน1 ชั่วโมงเมื่อก่อนสวดสมถะ1 ชั่วโมงนั่งสมาธิ สมถะอีก1 ชั่วโมง แต่ตอนเนี้ยเราจะสวดควบคู่กันไป ทีนี้เอาของแถม หายใจเข้าผ่อนมากลางลิ้นปี่นะครับ เวลาท่านนั่งบนรถเมล์นะครับ หายใจเข้านะครับอ้าวคว่ำมือหงายมือนะฮะช้าๆข้างเดียวข้างเดียวทีละข้าง เห็นไหมครับรู้สึกไหมฮะ พอคว่ำตรงนี้ปุ๊บข้างนี้จะรู้สึก เห็นไหม รู้สึกไหมลูกเอาหงายมือ มือนี่หงายไว้ลูกหงายมือนี่ไว้ คือพอมือนี้เคลื่อนไหวมือนี้ก็จะรู้สึกด้วย แต่มันจะวิ่งผ่านกลางลิ้นปี่นี้จะรู้สึกปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยคือบางวันความคิดฟุ้งซ่านเยอะเหนื่อยมากๆเราดูจิตไม่ไหวไม่เป็นไรอาบน้ำอาบท่าเสร็จปุ๊บมาขยับกาย ขยับกายกายเคลื่อนไหวใจรู้กายเคลื่อนไหวใจรู้ พอคลายออกมาหน่อยความเครียดคลายหน่อยเราค่อยมาเจริญจิตภายในอีกเพราะบางช่วงเนี่ยสภาวะมันจะเกิดไม่เหมือนกันมันเครียดมากๆไปดูจิตไม่ได้ตอนนั้น ไม่ควรจะไปฝืนดูผ่อนคลายก่อน เราก็มาทำตัวนอก
เปิดกระดานเหรียญต้นกระเป๋า
นะรู้สึกไหมฮะ
บริจาค
พอขยับตรงนี้ช้าๆเริ่มช้าๆก่อนพอขยับตรงนี้มันจะเคลื่อนรู้
กำลังศรัทธา
รู้สึกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรานั่งรถเมล์ เราจะดูมันก็ดูเราขยับเล่นๆของเราเองก็ได้ กำมือแบฮะ อันนี้จะยิ่งชัดอีกเวลาเจอสภาวะหนักๆนะแล้วลองกำแน่นๆนะกำแน่นๆ แบ1 2 3แบออกครับ เห็นไหม มันอึดอัดมากกี้ตอนที่กำ เพราะวิธีนี้กระแสจะฟอกออกตลอดเวลาพอเรากำปุ๊บเหมือนกับเรายึดมั่นถือมั่นอ่ะจ้ะไปลูก จ้ะเชิญนะเชิญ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 เพราะว่าได้ครบถ้วนแล้วล่ะของเขานี่เกินถ้วนแล้วเขาจะได้สร้างบารมีด้วย นานๆจะให้เด็กได้สร้างบารมีในเต็นท์พระธาตุนี้จ้าอนุโมทนานะลูก จ้า
ไม่ปีกไก่วิเชียรบุรี
จ้ะสวัสดีจ้ะแม่
คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮาก็อิ่ม
คือเต็นท์พระพุทธรูปสำคัญสี่ภาคนะคะ
มันบ่ไปอิ่มท้องผู้คุณเพิ่นบ่กินซะเด้
เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะคะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาครับตามกำลังศรัทธาบูชาเหรียญตามกำลังศรัทธาส่วนพุ่มพานพุ่มดอกไม้
จะถวายสังฆทานก็เชิญนะโยมนะ
ชุดละ50 นะครับ
สมัครใกล้ๆ
ข้าวทิพย์ชุดละ20 ดอกบัวช่อละ10นะครับดอกละ10
จะเป็น
บาทหรือว่าช่อละ10นะฮะไม่เหี่ยวไม่แห้งนะฮะไม่เหี่ยวไม่แห้งไม่ยุบไม่ย่นนะครับดอกบัวมงคลเหมาะแก่การเป็นของฝากของกำนันนะโดยเฉพาะข้าวทิพย์และดอกบัวก็บูชากันได้นะครับแลกเหรียญเปลี่ยนตังค์นะครับใครไม่มีแบงค์ย่อย ใครที่ไม่มีแบงค์ย่อยก็แลกเหรียญเปลี่ยนตังค์ได้ทางซ้ายมือโฆษกนะครับทางซ้ายมือโฆษกนะครับแลกเหรียญเปลี่ยนตังค์นะฮะ ก็ แลกเหรียญเปลี่ยนตังค์กันได้เพื่อจะได้ไปทำบุญกับ ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานภาคใต้ไปทำบุญปิดทองไปทำบุญกับพระเถราจารย์ด้านในสุดนะครับนะฉะนั้นก็แลกเหรียญเปลี่ยนตังค์กันได้นะครับท่านจะได้มีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้อายุยืนยงคงเราเลิศวันนะพระศรีปริศนาราศีสุขสุขกายใจไร้
ภาคเหนือก็คือ พระพุทธชินราชนะคะ
ราคีพละมีมากแข็งแรงแกร่งพลังขออนุโมทนาสาธุในบุญกุศลของท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับอายุวันโนสุขังพลังเนาะคุณแม่เนาะ
ภาคกลางนะคะจะเป็นพระพุทธโสธรค่ะ
นะครับไปที่ไหนก็มีคนรักคนนิยมชมชอบมีความสุขกายสุขใจสุขวาจา
เป็นพระพุทธรูปที่สำคัญที่คนภาคกลาง
สุขในการดำเนินชีวิตชีวิตครอบครัวชีวิตในสังคมชีวิตในประเทศชาติชีวิตในโลกนี้มีแต่ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขด้วยเถิดสาธุบูชาดอกไม้ธูปเทียนตามกำลังศรัทธาครับตามกำลังศรัทธานะจ๊ะแลกเหรียญเปลี่ยนตังกันได้ครับจากแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ยี่จากแบงค์ยี่เป็นแบงค์พันก็ได้ครับจากแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยจากแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ร้อยแบงค์ยี่นะครับก็ครับทำบุญนะทำบุญเลยมา2หยิบ2นะครับสำหรับที่มาบูชาเหรียญนะตักบาตรพระประจำวันเกิดมา2หยิบ2มา3หยิบ3มา4หยิบ4มา5หยิบ5เลยนะฮะไม่ว่ากันเราบริการท่านอยู่แล้วนะแล้วแต่กำลังศรัทธาของท่าน
สักการะเคารพนับถือนะคะ ต่อไปจะเป็นภาคอีสานนะคะ ภาคอีสานนะคะที่ประชาชนให้ความเคารพนับถือกราบไหว้ก็คือ
หากมาปราณีจะมีใจบังคับก็หาไม่ หลั่งไหล มาเทข้าวสารคนอันชื่นใจ
พระไสยนะคะ พระไสยวัดโพชัยค่ะ
จากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดินคนจะงามงามน้ำใจใช่ใบหน้า
พระไสยวัดโพชัยนะคะ
คนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวานคนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นานคนจะรวยรวยสีทางใช่บ้านโตนะจ๊ะนะจ๊ะ
ต่อไปจะเป็นภาคใต้นะคะ
นะครับทำบุญแล้วท่านบอกว่าผู้ที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บก็จะหายนะครับคนที่ยังไม่เป็นก็จะไม่ได้เป็นวันอาทิตย์นะครับวางถวายเนี่ยให้จำนวน6เหรียญบอกว่าป้องกันโรคตาโรค เพาะอาหารน้ำย่อยพิการน้ำเหลืองเสียเนื้องอกมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกกำลังตก วันจันทร์ปาข้ามญาตินะครับจะไม่เป็นโรคเกิดเกี่ยวกับโรคเลือดโรคลมโรคหัวใจโรคกล้ามเนื้ออักเสบ
ก็ป้ายก็คือพระพุทธสิหิงนะคะพระพุทธสิหิงค่ะ
โรคความดันโลหิตสูงสำหรับวัน 15 วันอังคารปางสายญาตินะครับจะไม่เป็นโรคประสาทโรคต่อมน้ำเหลือง
พระพุทธสิหิง
นะครับโรคปอดบวมโรคปอดอักเสบโรคกระเพาะปัสสาวะพิการพยาธิในลำไส้สำหรับวัน8นะครับวันพุธกลางวัน
ที่วัด พระมหาธาตุนะคะ
ปางผู้บาทนะครับจะไม่เป็นโรคผิวหนังโรคหวัดโรคปวดตามข้อโรคคอกระดูกโรคปวดในข้อโรคประสาทสำหรับ17นะครับก็เรียนกันเลยครับ ส่วนวันพุธกลางคืนนะ
เต็นท์นี้นะคะเป็นเต็นท์แดนพุทธภูมินะคะ เต็นท์นี้ทำได้ดีมากเลยนะคะ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิกริยะตถาคโตสิทธิลาโภโอมประสิทธิประสิทธิเม
จัดเต็นท์ได้ดีมากจะเป็น สังเวชนียสถานนะคะสี่สถานที่นะคะ
โชคดี
ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่ประสูติตรัสรู้
เดี๋ยวแจกหลวงพ่อให้คนละองค์
ปรินิพพานแล้วก็สถานที่แสดงปฐมเทศนานะคะ ที่สารนาถค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะว่า
โอ้หนังสือด้วย เอาไปอ่านเล่น
ณเต็นท์นี้มีการจัดเต็นท์ยังไงนะคะ
จะลืม หลายอย่างขึ้นมาก็จะลืม ญาติพี่น้องของสมเด็จเนี่ย <laughs> ช่วยซะหน่อยไม่ได้เลยเนี่ย รับซะหน่อย ญาติสมเด็จเกี่ยวนะเนี่ย
อันนี้สถานที่ประสูตินะคะ
<laughs> เนี่ย
สถานที่ประสูติ
ไม่ได้ธรรมดา
รุมพินีนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่วัดภูเขาทองเนี่ยต้องอาศัย
ลุมพินีวันอยู่ประเทศเนปาลนะคะ
ไปนอนเล่นอยู่นู่น
อันนี้พุทธคยานะคะพุทธคยาสถานที่ตรัสรู้ประสูติตรัสรู้หลวงพ่อเมตตานะคะ อันนี้เจดีย์นะคะที่สารนาถค่ะที่พระองค์แสดงธรรมเทศนา
เดี๋ยวโยมทั้งสองก็ พนมมือ
สารนาถแล้วก็ที่กุสินาราที่ปรินิพพานนะคะ
ตั้งนะโมสามจบพร้อมๆกันเลยนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันนะคะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
แดนพุทธภูมิกันนะคะ
นะโมตัสสะภะ